ายมากใครเสียหายน้อยก็ไปว่าเอาไปยื่นคำขอเอาแล้วให้ศาลพิสูจน์เอา นะครับรถชนกันเนี่ยนะผิดทั้งคู่เนี่ยนะแต่ใครใครใครผิดมากใครผิดน้อยค่าเสียหายจะแบ่งกันยังไงยังไงเนี่ยไปร้องตามมาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่งได้ นะถึงแม้จะเป็น จะเป็นผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าได้กระทำความผิดเองก็ก็เถอะก็สามารถที่จะไปฟ้องได้ถ้าเราเสียหายมากกว่าเช่นคนหนึ่งบาดเจ็บอีกคนหนึ่งตายไอ้คนตายเนี่ยนะครับ ญาติสามารถที่จะขอมาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่ง นะเราก็ไปไปอะไรฮะไปให้ศาลใช้ดุลพินิจ นะเช่นคนตายประมาทน้อยกว่าไอ้คนคนบาดเจ็บอย่างเงี้ยเพราะไอ้คนบาดเจ็บเนี่ยต้องใช้ค่าเสียหายให้แก่คนตายถึงแม้ว่าจะ ถือว่าจะประมาทด้วยกันเนี่ยนะครับนะก็สามารถที่จะเฉลี่ยความความ ค่าสินไหมทดแทนน้อยหรือมากด้วยกันได้ นะครับ ไม่ต้องครับ เป็นโจทก์ร่วมไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะว่าถ้าหากว่าเป็นผู้กระทำความผิดร่วมกันคุณจะไปเป็นโจทก์ร่วมได้ไงอะครับ คุณคุณก็ทำได้แต่เฉพาะมาตราสี่สิบทับหนึ่งขอในเรื่องของทางแพ่งเท่านั้นเองครับ ครับถ้าคุณจะเป็นโจทก์ร่วมคุณต้องเป็นผู้เสียหายในทางอาญาด้วยครับ นะเพราะฉะนั้นในทางอาญากับในทางแพ่งเนี่ยต้องแยกกันครับ นะต้องแยกกัน น่าจะหมดแล้วนะครับ สำหรับข้อสำคัญนะครับ อีกนิดเดียวครับ มี มีฎีกาใหม่นะครับที่กับฎีกาเก่านะครับอยากให้คุณจดไปนะครับ คือเมื่อก่อนเนี้ย ถอนฟ้องแล้วฟ้องใหม่ไม่ได้ ศาลตีความเคร่งครัดเลย ขนาดถอนฟ้องเพื่อที่จะไป ดำเนินการแล้วจะกลับมาฟ้องใหม่ ศาลบอกถอนแล้วถอนเลย ฟ้องใหม่ไม่ได้ เดี๋ยวนี้ฎีกาใหม่เลยนะครับหนึ่งศูนย์สามห้าสี่ทับสองห้าห้าเก้า นะครับ โจทก์ถอนฟ้องเนี่ยคดีก่อนเนื่องจากเห็นว่าไม่ได้ลงชื่อในคำฟ้อง เป็นคำฟ้องที่ไม่ชอบ เนี่ยจึงประสงค์จะถอนฟ้องแล้วก็มายื่นฟ้องใหม่ให้ถูกต้องการถอนฟ้องคดีก่อนจึงไม่ใช่การถอนฟ้องเด็ดขาด ในความหมายของปวิอาญามาตราสามสิบหก โจทก์ย่อมมีอำนาจ ฟ้องจำเลยทั้งสี่ในมูลคดีอาญาความผิดเดียวกันนั้นได้อีกไม่เป็นการต้องห้าม มิให้ฟ้องจำเลยทั้งสี่ตามปวิอาญามาตราสามสิบหก ก่อนฎีกานี้เนี่ยนะครับขณะเขาบอกเขาถอนฟ้องเพื่อเขาจะฟ้องใหม่นะครับ เขียนชัดเจนเลยนะครับว่าจะไปทำอะไรเดี๋ยวผมจำไม่ได้ละเพราะว่าผมผมผมยึดฎีกาใหม่ละ นะก็คือว่า คือยืนยันเจตนาจะฟ้องใหม่ศาลบอกถอนไม่สั่งเลย เขาไม่สนใจคุณจะมาบอกว่าจะมาฟ้องใหม่ก็ไม่ได้ แต่อันเนี้ยเขาดูเขาดูว่านะครับว่าเป็นเหตุที่สามารถฟ้องใหม่ได้ฎีกาที่หนึ่งสองสองสองทับสองห้าหกห้า นะครับ คำร้องขอถอนฟ้องคดีก่อนระบุว่า โจทก์กับพวกรวมสิบเจ็ดคน ขอถอนฟ้องคดี คดีก่อนนะครับคดีที่ฟ้องไปเนี่ยนะซึ่งมีวงแชร์ถึงยี่สิบสามวงเพื่อดำเนินการให้โจทก์แต่ละคนฟ้องจำเลยทั้งสี่กับพวกรวมสิบสามคนเป็นคดีใหม่คนละสำนวนแยกจากกันคือที่แรกฟ้องรวมกันมานะถอนฟ้องเพื่อที่จะมาฟ้องใหม่เพื่อจะแยกโจทก์แต่ละคนแต่ละคนนะครับเพื่อความสะดวกในการพิจารณาเนื่องจากในส่วนของโจทก์แต่ละรายมีรายละเอียดและข้อเท็จจริงจำนวนมาก นะครับ และ โจทก์ยังติดใจ ที่จะดำเนินคดีแก่จำเลยทั้งสี่อยู่อีก ทั้งหลังจากศาลอนุญาตให้ถอนฟ้องคดีแล้วเพียงสิบเก้าวันโจทก์ได้ยื่นคำฟ้องใหม่เป็นคดีนี้ในมูลความผิดเฉพาะในสิ่งที่โจทก์ที่เป็นสมาชิกวงแชร์เท่านั้นก็คือเรื่องเดิม นะฮะไม่ได้ไม่ได้ฟ้องเรื่องใหม่ แสดงให้เห็นเจตนาของโจทก์ว่าโจทก์ประสงค์จะถอนฟ้องเพื่อฟ้องจำเลยทั้งสี่เป็นคดีใหม่โดยลำพังแยกจากสมาชิกวงแชร์คนอื่นมิใช่ถอนฟ้องเด็ดขาดตามมาตราสามสิบหก สรุปก็คือว่าแนวเริ่มเปลี่ยนแล้ว นะครับเมื่อก่อนนี้ตีความโดยเคร่งครัดนะถอนฟ้องก็ห้าม นะ เดี๋ยวนี้ถอนฟ้องก็ยังสามารถฟ้องใหม่ได้ นะครับ โอเคนะครับเรื่องอื่นก็ไม่ได้สำคัญอะไรนะครับ ใครมีอะไรจะถามอีกไหมครับ เชิญนะครับ คำถามสุดท้าย ครับ ถ้าไม่มีก็ ครับ อะไรนะฮะ ครับ ก็ มันก็แล้วแต่ครับแล้วแต่คดีอะครับ คือคืออย่างนี้ฮะ ส่วนมากเนี่ยนะครับเราอาจจะตั้งทนายกี่คนก็ได้นะเข้าไปร่วม นะเพราะฉะนั้นก็ ถ้าหากว่าเรายังไม่มั่นใจหรือว่าเป็นคดีที่มันยากหรือว่าคดีที่มีเอกสารมาก นะครับเราก็อาจจะมี ทนายเพิ่มเติมเข้าไปได้ครับผม ไปแอบไปดูอะไรฮะ ไปถ้ำมองเหรอ ไปได้สิครับทำไมไปไม่ได้อะครับมีใครห้ามอะครับ <laughs> ได้ครับคือเพียงแต่ว่าเราไม่มีอำนาจสอบสวนเท่านั้นเอง นะแต่เราจะไปดูที่เกิดเหตุเราจะไป ไป ดูพยานไปอะไรเงี้ยทำได้หมดนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันไม่ใช่เป็นหลักฐานในสำนวนการสอบสวนเพราะเราไม่ใช่พนักงานสอบสวน นะเราจะเอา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 สิ่งที่เราไปดูเนี่ยไปไปใช้ไม่ได้แต่ไปซักค้านไปซักถามได้ครับ นะแต่จะเอาหลักฐานนั้นเนี่ยไปเป็นพยานหลักฐานแต่เพราะเราไม่ใช่พนักงานสอบสวนเอาไปเป็นหลักฐานก็ต้องเอาไปในฐานะที่ไม่ใช่พนักงานสอบสวนครับผม โอเคนะครับ รบกวนเวลาทานข้าวมานานนะจริงๆเนี่ยผมอยากจะสอนบ่าย <laughs> เริ่มสอนเริ่มมันเชิญครับ
ทั้ง ขอกล่าวขอบคุณท่านอาจารย์สัตยา อรุณธานี อดีตรอง
ตารีครับตารีครับ ครับขอบคุณครับ ครับตอนนี้ผมเป็นที่ปรึกษาของ ธนาคารกรุงเทพนะครับ เพิ่งเข้าไปเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านนี้เองถ้าใครแวะไปหรือว่าใครมีปัญหาอะไรนะครับอยากจะคุยเพิ่ม เติมนะฮะ อธิบายไม่รู้เรื่องไม่รู้ฟังเลยก็ยินดีนะครับยินดีน้อมรับนะครับเพราะเวลาให้ผมน้อยนะครับจริงๆเนี่ยผมอยากจะอธิบายทั้งวันเลยด้วยซ้ำ นะไม่งั้นก็ไปฟังผมที่เนต่อก็แล้วกันนะฮะ เชิญครับ
ครับขอบพระคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับเราพวกเราโชคดีนะครับที่ท่านอาจารย์สัตยาได้ให้เกียรติมา บรรยายและสอนเทคนิควิธีและ คำพิพากษาฎีกาที่เป็นประโยชน์ต่อเราในการปฏิบัติงานนะครับ
เดี๋ยวให้เขาคุยให้
แล้วก็
ผมผมยังอยู่ฮะ
ณช่วงเวลานี้ก็เบรกในส่วนของช่วงบรรยายช่วงเช้านะครับ ส่วนช่วงบ่ายนั้นเดี๋ยวจะมีวิทยากรมาบรรยายอีกสองหัวข้อสำคัญนะครับเรามาพบกันที่นี่ก่อนบ่ายโมงก็ได้ครับสัก เที่ยงสี่สิบห้า ห้าสิบนี้นะครับเพราะว่าอาจารย์จะได้แนะนำอะไรต่างๆให้สักห้านาทีหรือสิบนาทีนะครับ
ไม่เห็นมีมีคำไม่มีปิดนี่ฮะ